إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون พี่น้องผู้ร่วมจุมอะห์ ที่ศรัทธาแล้วทุกท่าน ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ ได้ให้โอกาสเราได้มีชีวิต ในห้วงสุดท้ายของเดือนชะบาน และเรากำลังจะเข้าสู่เดือนรอมฎอนในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราได้หวนกลับ ในบรรยากาศของปลายเดือนชะบานและจะต้อนรับเดือนรอมฎอนอีกครั้งหนึ่ง ในห้วงเวลาที่ผ่านมาเมื่อเราทบทวนปีสองปีที่ผ่านมานั้น เรามีประสบการณ์ที่ไม่สู้ดีนัก กับช่วงเดือนรอมฎอน นั่นก็คือข้อจำกัดบางประการที่เราไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติศาสนกิจ ในบางอย่าง ในห้วงของความปกติ ในปีนี้อินชาอัลลอฮ์ เราอาจจะได้กลับมา และได้ปฏิบัติ ตามที่เราได้เคย ซึมซับและถูก ปฏิบัติมาตลอดในช่วงเวลาของเดือนรอมฎอนในปีก่อนๆนู้น แน่นอนครับพี่น้องการที่เราจะเข้าสู่เดือนรอมฎอนในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ วันนี้คุตบะห์สั้นๆอยากจะให้พี่น้องมาร่วมกัน คิดทบทวนแล้วก็วางแผนเพื่อเตรียมการที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอน เพราะการวางแผนการมีเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับการใช้ชีวิตในช่วงเดือนรอมฎอนนั้น จะนำพาไปสู่ความสำเร็จในกิจการงานต่างๆได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการวางแผนการเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ เป็นรายวันนั้นเป็นหน้าที่ของมุสลิมที่มีความตระหนักในการใช้ชีวิต ในอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดและถามบรรดาผู้ศรัทธาว่า โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยเราได้เตรียมอะไรสำหรับวันพรุ่งนี้บ้าง เราได้ทำการเราได้มีการกระทำใด เพื่อที่จะเป็นผลในภายภาคหน้าบ้าง ซึ่งในภายภาคหน้าหรือวันพรุ่งนี้ในอายะห์ดังกล่าว แน่นอนย่อมหมายถึงวันอาคิเราะห์ วันที่เราจะได้รับผลการงานของเรา แต่ในมิติของวันพรุ่งนี้ อีกมุมมองหนึ่งนั่นก็คือการที่เราได้เตรียมอะไรสำหรับอนาคต หรือวันพรุ่งนี้ที่เราจะเข้าสู่เดือนรอมฎอน พี่น้องที่ศรัทธาแล้วทุกท่าน วันนี้ห้าด้านห้าประการที่เราควรที่จะวางแผนและเตรียมตัวให้พร้อม ก่อนที่รอมฎอนจะมาถึงเพื่อเรานั้นจะได้ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนตามเป้าหมายละอัลละกุมตัตตะกูนเพื่อเราจะได้เป็นผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่หนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการรู้สึก เป็นแง่ของอารมณ์ความยินดีต่อการมาเยือนของเดือนรอมฎอน เราต้องมีสร้างบรรยากาศในเรื่องของความรู้สึกปิติยินดีกับการมาของแขกพิเศษ ในรอบปีที่จะมาให้โอกาสแก่เรา ซึ่งปีที่แล้วปีที่ผ่านมาปีสองปีที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้เต็มที่มากนัก เราอาจจะทำได้ใน มุมของยุคสถานการณ์โควิด แต่ในปีนี้ หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆอินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้ดำเนินกิจการในเดือนรอมฎอนได้อย่างเต็มที่ และเราจะต้องไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องลำบาก เราอย่าคิดว่าเดือนรอมฎอนมาแล้วจะทำให้เรานั้นอดอาหารหิวโหยหรือกระหาย เพราะสิ่งเหล่านี้ เป็นตัวมาตรวัด ชนิดหนึ่งว่าเรานั้นได้มีศรัทธา ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยเพียงใด หากเราพิจารณาคุตบะห์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อาจารย์ไฟซอนได้นำเสนอเกี่ยวกับฮิซบุลลอฮ์และก็ฮิซบุชชัยฏอน เราอาจจะเข้าข่ายเป็นผู้ที่ไม่สนับสนุนกิจการงานหรือภารกิจ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งให้แก่เราได้กำชับให้แก่เราหากเราเอียงเอียงหัวใจของเราไม่ยินดีกับการมาของเดือนรอมฎอนก็อาจจะเป็นการที่เรานั้น ได้ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในระดับ จิตใจของเราในระดับอีหม่านของเรา ดังนั้นอยากจะเชิญชวนพี่น้องให้ฟื้นฟู ชีวิตชีวาให้กับเดือนรอมฎอนที่จะมาถึง เราจะเห็นบรรยากาศในชุมชน ได้ปรับปรุงภูมิทัศน์สถานที่ต่างๆมัสยิดบ้านเรือนเพื่อให้เกิดบรรยากาศในการต้อนรับเดือนรอมฎอนอันนั้นเป็นนิมิติของกายภาพแต่ในใจของเราอีหม่านของเราก็เช่นเดียวกันที่เราจะต้อง ส่งเสริมฟื้นฟูเพราะนี่เป็นแบบอย่างจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ยูบัชชิรูนะอัศฮาบิ ได้แจ้งกับ แจ้งข่าวดีให้กับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านเมื่อเดือนรอมฎอนมาถึง ซึ่งท่านนบีก็ได้อ้างถึง ข้อดีต่างๆที่เดือนรอมฎอนกำลังจะมาไม่ว่าจะเป็นการฟัรดูให้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเพื่อ ละอัลละกุมตัตตะกูนให้เกิดความยำเกรงท่านนบียังพูดถึงเรื่องของการ เปิดประตูสวรรค์และปิดประตูนรก ล่ามชัยฏอนเพื่อไม่ให้มาก่อกวนมนุษย์ที่จะทำความดีนบีพูดถึงเรื่องของ ค่ำคืนที่ดีที่สุดในเดือนรอมฎอนเพื่อให้ซอฮาบะห์ได้เกิดหัวใจที่ กระตือรือร้น ให้เกิดหัวใจที่ลุกโชนขึ้นมาที่อยากจะทำความดีในเดือนรอมฎอนดังนั้นประการที่หนึ่งอยากจะให้เราส่งเสริมและสร้างบรรยากาศปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะง่ายและสะดวกมากไม่ว่าเราจะมี เครื่องมือสื่อสารต่างๆที่จะส่งข่าวสารส่งเมสเสจไปยังเพื่อนพี่น้องของเรา ต้อนรับเดือนรอมฎอนอะฮลันรอมฎอน ประการที่สองที่เกี่ยวข้องในเรื่องขององค์ความรู้การเก็บเกี่ยว องค์ความรู้ต่างๆที่เราจะเตรียมตัวในเดือนรอมฎอนนี้ แม้ว่าเราจะคุ้นชินในหลักการต่างๆแล้วก็ตามแต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะเราได้เข้า ได้ได้ได้ข้ามก้าวยุคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเราได้มี เคสสตัดดี้ใหม่ๆหลักปฏิบัติที่เกิดขึ้นเฉพาะในช่วงโควิดเราก็ต้องเรียนรู้ว่าฮุกกลมอาฮกามในหลักปฏิบัติ ในข้อดังกล่าวหลักการ islam มีแนวทางให้เราปฏิบัติอย่างไร และทุกวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าเรามีสื่อช่องทางที่พี่น้องจะติดตามข่าวสารต่างๆข้อมูลต่างๆรายการวิทยุรายการทางสื่อออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติ ฮุกกลมอาฮกามต่างๆในเดือนรอมฎอนฮุกกลมในเรื่องของการซิยามฮุกกลมในเรื่องของการละหมาดตะเราะเวห์ และข้อต่างๆที่เราจะได้ปฏิบัติร่วมกันในเดือนรอมฎอนนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้พี่น้องได้มีการวางแผนมีการศึกษาเตรียมตัวไว้ล่วงหน้า พี่น้องที่ศรัทธาแล้วทุกท่าน ประการที่สามที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของการวางแผนการประกอบการปฏิบัติศาสนกิจประกาศปฏิบัติอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอน แน่นอนว่าเดือนรอมฎอนที่จะมาถึงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้มีภารกิจและมีอิบาดะห์ในหลายๆชนิด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถือศีลอดที่เป็นแก่นหลักของเดือนรอมฎอนนี้ การละหมาดกิยามุลไลลละหมาดตะเราะเวห์ การอ่านกุรอาน การซิกรุลลอฮ์ และการอิติกาฟ ในห้วงสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ดังนั้นการวางแผนว่าปีนี้ เราจะละหมาดตะเราะเวห์ เราจะฟังกุรอาน หรือเราจะอ่านกุรอานให้จบกี่ครั้งกี่ข้อต่ำนั่นเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องเตรียมตัวและวางแผน ซึ่งปัจจุบันเราก็จะเห็นเทคนิคนวัตกรรมมากมายที่จะช่วยให้พี่น้องได้ปฏิบัติอย่างสำเร็จแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการวางแผนและเตรียมตัวในประการที่สามนี้ ประการที่สี่เรื่องของการวางแผนในครอบครัวและสังคม อันหมายความว่าเราควรที่จะมีการวางแผนและอบรมลูกหลานของเราภรรยาของเรา เนื่องด้วยช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ปิดภาคเรียนอยู่เข้าใจว่าหลายๆโรงเรียนที่ปิดภาคเรียนไปแล้วหรือครอบครัวอยู่ด้วยกันหลายๆคน เราสามารถที่จะมีโปรแกรมอบรมสั่งสอนตัรบียะห์ลูกหลานของเราในบ้านของเราภรรยาของเราพ่อแม่ของเราเพื่อให้เกิดละอัลละกุมตัตตะกูนในเดือนรอมฎอนนี้ ในแง่ของสังคมการช่วยเหลือสังคมการเป็นผู้ใจบุญอัจวะดันนาซีฟีรอมฎอนเป็นการ ที่นบีได้แสดงให้เป็นตัวอย่าง ในห้วงรอมฎอนนี้นบีแสดงความใจบุญ มีหะดีษบทหนึ่งที่พูดถึงว่าท่านนบีนี้ มีความใจบุญมากที่สุดในเดือนรอมฎอนในห้วงขณะที่ได้เจอกับญิบรีลที่ได้เรียนกุรอานกับญิบรีลในรอบปี และขณะเดียวกันท่านนบีก็ได้ ใจบุญ ต่อบรรดาสาวกผู้ที่อยู่รอบข้างท่านนบีดังนั้นในแง่ของสังคมและครอบครัวก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีการวางแผนที่เราจะ ช่วยเหลือหรือมีแนวทางอย่างไรที่เราจะเตรียมตัวเพื่อในแง่ของครอบครัวและสังคม และประการสุดท้ายประการที่ห้านั่นก็คือในแง่ของทุนทรัพย์ แน่นอนเราปฏิเสธไม่ได้ว่าในการใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอน จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องใช้ทุนทรัพย์ ในแง่ของการปฏิบัติศาสนกิจบางประการก็ต้องใช้เงิน ในแง่ของการช่วยเหลือสังคมการบริจาคก็ต้องใช้เงินแม้กระทั่งเรื่องของการซะกาต สำหรับพี่น้องที่ครบรอบปีครบรอบกำหนดในการชำระซะกาตทั้งที่เป็นซะกาตวาญิบ และการซอดากอฮ์ทั่วๆไป การเลี้ยงอาหารให้กับผู้ละศีลอดก็เป็นในแง่ของทุนทรัพย์ทั้งนั้น ทั้งนี้อยากจะให้พี่น้องได้เตรียมตัวและวางแผน ต่อห้าประการดังกล่าวที่กับผมได้นำเสนอให้กับพี่น้องเพื่อเรานั้นจะได้เป็นผู้ที่สำเร็จบรรลุเป้าหมายของเดือนรอมฎอนดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดไว้ให้เรานั้นเข้าสู่เดือนรอมฎอนเพื่อเป็นประชาชาติอุมมะห์ละอัลละกุมตัตตะกูน بارك الله لكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله พี่น้องผู้ร่วมจุมอะห์ที่ศรัทธาแล้วทุกท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตั้งเป้าให้กับเราก็คือละอัลละกุมตัตตะกูน ในการที่เราจะใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอน แต่มีนัยยะสำคัญที่เรา จะได้ใช้ชีวิตเดือนรอมฎอนนั้นเพื่อเราจะได้รับฮุดาจากอัลกุรอาน ในเดือนรอมฎอนเป็นเดือนพิเศษเป็นเดือนที่ประทานอัลกุรอาน ชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานฮุดันลินนัส อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ออกแบบการดำเนินชีวิตของเราในรอบปีเพื่อให้เราถือศีลอด และเราเกิดความยำเกรงเพื่อที่จะได้รับอัลฮุดาจากอัลกุรอานนี่เป็นสมการที่เราจะต้องแก้โจทย์ให้ได้ว่าเราจะทำอย่างไงให้เราได้ ละอัลละกุมตัตตะกูนการถือศีลอด นำไปสู่การตักวาการตักวาจะได้มาซึ่งอัลฮุดาฟิลกุรอาน นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวและวางแผน บางส่วนจากห้าประการข้างต้นที่ผมนำเสนอไปนั้นเป็นเพียงแค่บางส่วนในการดำเนินชีวิต แต่ยังมีอีกหลายมุมหลายแง่ในการดำเนินชีวิตในช่วงเดือนรอมฎอนที่เราจะต้อง คิดและวางแผน เมื่อเราคิดและวางแผนมอบหมายการงานทั้งหมดให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่ให้ประสบความสำเร็จและตามเป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงวางไว้ อินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะซิ islam วัลมุสลิมีนวะซิลชิรกวัลมุชริกีนวะดมิอัดดาอัดดีนวันซุรอิบาดิกวัลมุวะฮิดีน อัลลอฮุมะบัลลิกนารอมฎอนบินอามันวัลอีมานวัสสลามะวัล islam ลิมาตัรฎอ ลิมาตุฮิบวะตัรฎอ ยาซัลจลาลวัลอิกรามร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตะวะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะอ์มุรุบิลอะดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนวัชกุรุฮูอะลานิฮิซดิกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูนอะกีมุสศอลาฮ์